สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย Okaruto-Kun และในคืนนี้ผมก็ขอนำเสนอเรื่องราวประสบการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิตของชาวอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์ Quora เรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพวกเขาจะเป็นอย่างไร และจะทำให้คุณกลัวตามพวกเขาได้หรือไม่ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง หอพัก ย้อนไปสมัยที่ผมยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยใหม่ๆ ตอนนั้นผมได้มีโอกาสมาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยของผม โดยห้องพักของผมนั้นจะอยู่ที่ชั้นสาม ช่วงแรกๆที่ผมอยู่ทุกอย่างปกติดีมากๆ ไม่เคยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น จนผ่านมาได้ประมาณสามอาทิตย์ ผมก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนขนลุก ผมเป็นคนที่จะชอบติวหนังสือช่วงดึกเกือบทุกคืน และช่วงหลังมานี้ระหว่างที่ผมอ่านหนังสืออยู่ ผมก็จะเริ่มได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้น ผสมกับเสียงพูดพึมพำ ดังสะท้อนเข้ามาในห้องของผม ทีแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของคนข้างห้อง เลยไม่คิดอะไรมาก เพราะผมจำได้ว่าข้างห้องเขาก็มีเด็กเล็กอยู่ ผมเลยใช้วิธีใส่หูฟังระหว่างที่อ่านหนังสือ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปได้ยินเสียงรบกวนนี้อีก และคืนถัดมาประมาณตีสาม ผมก็ได้ยินเสียงเดิมนี้อีกรอบ ตอนนั้นผมเริ่มจะหงุดหงิดมาก เพราะตอนนั้นผมจะเข้านอนแล้ว ผมเลยเดินออกไปนอกห้อง เพื่อจะดูว่าเสียงนี้มันดังมาจากห้องไหน แต่ปรากฏว่าพอผมเดินออกไปที่ด้านนอก ทุกห้องข้างนอกนั้นก็ปิดไฟกันหมดแล้ว และไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาแม้แต่น้อย และที่มันเริ่มจะน่าขนลุกก็คือ เสียงที่ผมได้ยินมาตลอด กลายเป็นว่ามันดังอยู่ในห้องนอนของผมเอง ผมเลยกลับเข้ามานอน และใส่หูฟัง และพยายามจะไม่คิดอะไรมากกว่านี้ คืนวันต่อมาและเวลาเดิม เสียงนั้นมันก็กลับมาหลอนผมอีกรอบ คราวนี้มันทำให้ผมกลัวมาก จนผมนอนไม่หลับไปทั้งคืน และผมก็ตัดสินใจว่าผมจะต้องไปทำเรื่องขอย้ายห้องกับเจ้าของหอในตอนเช้านี้ พอถึงเช้า ผมก็เอาเรื่องที่ผมเจอมาไปเล่าให้กับทางเจ้าของหอฟัง เขากลับปฏิเสธแล้วบอกว่าผมอาจจะคิดมากไปเอง หรือไม่ก็เป็นเสียงของคนเมาแถวนี้ที่ชอบมาเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวหอช่วงดึก ผมเลยต้องยอมฝืนใจทำตามที่เจ้าของหอบอกและกลับมาที่ห้องของผมต่อ และคืนต่อมานั้นเอง มันก็เป็นคืนที่ผมทนไม่ได้อีกต่อไป ตอนนั้นผมกำลังจะนอนอยู่บนเตียง แต่ยังไม่ได้หลับสนิทดี จู่ๆผ้าห่มของผมก็ถูกอะไรบางอย่างกระชากอย่างแรง จนผ้าห่มปลิวไปอยู่อีกด้านหนึ่งของห้อง ผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้หลับและผมไม่เคยละเมอเตะผ้าห่มจนกระเด็นได้ไกลขนาดนี้มาก่อน ผมรีบเด้งตัวลุกขึ้นจากเตียงและรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องของผมและไปเคาะห้องข้างๆเพื่อขอเข้านอนด้วย ซึ่งโชคดีที่เขาเข้าใจผมและอนุญาตให้ผมเข้ามานอนได้ ในเช้าวันต่อมาผมไม่ทนอีกต่อไปผมตัดสินใจบอกกับเจ้าของหอว่าผมจะย้ายออกจากหอนี้ทันที โดยในช่วงระหว่างที่ผมกำลังจะย้ายของออก เพื่อนข้างห้องของผมคนหนึ่งก็มาช่วยผมขนของและมาเฉลยความจริงให้ผมฟังว่าห้องที่ผมอยู่ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสองปีก่อน เคยมีนักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันกับผมเขามาฆ่าตัวตายที่ห้องนี้ ห้องนี้เลยถูกปิดตายมาตั้งแต่นั้นมา แล้วก็เพิ่งมาเปิดให้เช่าใหม่เมื่อไม่นานมานี้ แล้วผมก็คือคนแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่หลังจากเขากลับมาเปิดใหม่ หลังจากที่ผมรู้ความจริงทั้งหมดแล้วผมก็ย้ายไปอยู่ที่หอใหม่ที่ไกลกว่าหอเก่านี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วผมก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้อีกเลย เรื่องที่สอง แสงประหลาด ย้อนไปช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตอนนั้นฉันยังเป็นพยาบาลฝึกหัดอยู่ วันที่เกิดเรื่องเป็นช่วงเย็นหลังจากที่ฉันเรียนเสร็จแล้ว และฉันก็กำลังขับรถกลับบ้านตามปกติ ซึ่งเส้นทางกลับบ้านของฉันนั้น มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันจะต้องขับผ่านถนนเปลี่ยวเส้นหนึ่งที่จะไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านไปมาเท่าไหร่ ระหว่างทางที่ฉันขับรถมาจนมาถึงเส้นทางเปลี่ยวนี้ ฉันก็สังเกตเห็นแสงอะไรบางอย่างมันลอยอยู่บนฟ้า มันน่าจะอยู่สูงจากฉันประมาณสามร้อยเมตรได้ แสงนั้นมันมีสองดวงเคลื่อนที่ไปมาช้าๆ และมันก็เริ่มค่อยๆเคลื่อนตัวต่ำลงมาทางรถของฉัน และพอแสงสองดวงนั้นเคลื่อนที่ลงมาจนน่าจะอยู่ห่างจากฉันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จู่ๆก็มีแสงไฟอีกสามดวงปรากฏขึ้นมา ซึ่งอยู่ในลักษณะเป็นเส้นตรงกับไฟสองดวงก่อนหน้านี้ ฉันก็อธิบายไม่ค่อยถูกจริงๆว่ามันเคลื่อนที่แบบไหน มันเคลื่อนที่รอบๆรถของฉัน และก็ไม่มีเสียง ฉันจ้องมันอยู่พักใหญ่ ก่อนที่แสงพวกนั้นจะพุ่งหายไปบนท้องฟ้าด้วยความเร็วที่ฉันไม่สามารถมองทันได้ หลังจากทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติ ฉันก็เพิ่งมาสังเกตว่ารถของฉันมันดับเครื่องอยู่ ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันไปดับเครื่องรถตั้งแต่เมื่อไหร่ แถมประตูรถก็ไม่ได้ล็อก ทั้งที่ฉันก็จำได้ว่าล็อกประตูมาก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล แต่ฉันก็ไม่คิดอะไรมาก แล้วขับรถต่อจนกลับมาถึงบ้านในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ทีแรกฉันตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์แฟนของฉัน เพราะวันนี้ฉันเลิกเรียนเร็ว แต่พอแฟนเห็นหน้าฉัน เขาก็รีบเดินเข้ามาหาฉันด้วยสีหน้าที่ดูกังวลมากๆ และเขาก็ถามกับฉันว่า ฉันหายไปไหนมา ทำไมกลับบ้านช้ากว่าปกติถึงสามชั่วโมง ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัวเลยว่า สรุปมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันสามชั่วโมงก่อนหน้านี้ เรื่องที่สาม หลงทาง ตอนนั้นฉันยังเป็นนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ ช่วงนั้นมีข่าวลือเกี่ยวกับดวงวิญญาณผู้หญิงในชุดขาวที่กำลังโด่งดังและเป็นที่พูดถึงอย่างมากในมหาวิทยาลัยของฉัน มีตำนานเล่ากันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฆ่าข่มขืนที่บริเวณใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยของเรา แล้ววิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น มีแท็กซี่หลายคันที่เคยเจอกับวิญญาณผู้หญิงชุดขาวคนนี้ มาโบกรถเรียกแท็กซี่ แล้วหากแท็กซี่คันไหนรับเธอขึ้นมา เธอคนนั้นจะหายไปต่อหน้าต่อตาคนขับรถ หรือถ้าโชคร้ายกว่านั้น รถที่รับเธอขึ้นมา จะเจอกับอุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ฉันกับกลุ่มเพื่อนๆ เราเลยสนใจเรื่องนี้ และอยากจะออกไปพิสูจน์ตำนานเรื่องเล่านี้ พวกเรามีกันทั้งหมด แปด คน เรานั่งรถ เอส ยู วี ของเพื่อนออกเดินทางกันช่วงดึก เพื่อจะไปยังถนนที่ล่ำลือกันนี้ ซึ่งพอเราดูแผนที่แล้ว จากมหาวิทยาลัยของเราไปถึงถนนเส้นนี้นั้น มันไม่ได้อยู่ห่างกันมากนัก มันห่างกันเพียงไม่กี่กิโล แต่ปรากฏว่าพอเราขับรถมาเรื่อยๆ กลายเป็นว่าเราไปไม่ถึงจุดหมายของเราสักที และที่มันเริ่มน่ากลัวก็คือ พวกเราหาทางย้อนกลับมาทางเก่าก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ว่ารถของเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาที่แยกไหนก็ตาม รถของเราก็จะวนกลับมาอยู่ที่เดิม จากตามกำหนดการของเราที่คิดว่าน่าจะถึงถนนเส้นนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้เราขับรถวนกันมาจนสองชั่วโมงแล้ว และแน่นอนว่าทุกคนในรถตอนนี้ก็คือกลัวมากๆ และอยากจะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ตลอดเวลาที่เราหลงทางอยู่ตรงนี้ เราไม่เจอรถวิ่งผ่านมาแม้แต่คันเดียว ไม่มีคนหรือบ้านสักหลังให้เราเห็นระหว่างทาง แม้แต่หมาแมวสักตัวเราก็ไม่เคยเห็น เราขับหลงมาเรื่อยๆ จนมาเจอทางเข้าซอยซอยหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอซอยนี้มาก่อน ซอยนี้มีขนาดถนนที่พอดีให้รถเราวิ่งเข้าไปได้แค่เลนเดียว พวกเราเลยลงความเห็นว่าลองขับเข้าไปในซอยนี้ดู เพราะมันอาจจะพาเราออกจากจุดนี้ได้ ระหว่างที่รถของเราขับเข้ามา เราก็เห็นป้ายที่เขียนที่ข้างทางว่า ถนนรอซอ ซอยนี้มันเป็นซอยที่มีทางตรงที่ยาวมากๆ ไม่มีแยกหรือทางให้เลี้ยวเลย เราขับกันได้มาหลายนาทีมาก จนข้างทางเริ่มไม่มีเสาไฟ และจากถนนลาดยางก็เริ่มกลายเป็นถนนลูกรัง แล้วข้างหน้าของพวกเรา เราก็ได้เจอกับบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง คล้ายกระท่อมนาเก่าๆ และแปลงปลูกข้าว ต้องบอกก่อนว่า มหาวิทยาลัยของเราอยู่ในใจกลางเมืองหลวง มันไม่มีทางที่พวกเราจะขับมาไกลจนออกต่างจังหวัดแบบนี้ได้ แล้วจังหวะนั้นเพื่อนในกลุ่มเราคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ให้พวกเราทุกคนลองสลับด้านเสื้อ คือเอาเสื้อด้านในมาสลับไว้ด้านนอก แล้วสวมเสื้อด้านใหม่ เพราะที่บ้านเขาเคยสอนว่าหากเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้ลองทำวิธีแบบนี้ดู พอพวกเราทุกคนสลับด้านเสื้อกันแล้ว พวกเราก็ลองขับรถย้อนกลับ เพียงไม่นานต่อมา รถของเราก็กลับเข้าสู่ถนนเส้นหลักที่มีรถกับคนวิ่งผ่านไปผ่านมาให้เห็นได้ หลังจากที่พวกเราผ่านคืนนั้นมาได้ ฉันก็ลองเอาชื่อถนนรอซอนมาค้นในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ฉันก็ไม่เคยเจอถนนชื่อนี้อยู่ในข้อมูลที่ใดเลย และช่วงกลางวัน พวกเราก็ลองขับรถไปตามหาถนนเส้นนี้อีกครั้ง แต่เราก็ไม่เจอป้ายถนนหรือซอยตรงนั้นอีกเลย เรื่องที่สี่ บ้านเช่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันเกิดขึ้นตอนที่ฉันมีอายุเพียง สิบสอง ปี ตอนนั้นครอบครัวของฉันเดินทางไปงานแต่งของญาติคนหนึ่ง ครอบครัวของเราเลยเช่าบ้านพักแห่งหนึ่งอยู่ เพื่อจะได้สะดวกเดินทางไปงานแต่ง ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ฉันตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ พร้อมกับกลิ่นสเปรย์ฉีดผมฉุนๆ ฉันเลยเข้าใจว่าแม่ของฉันน่าจะกำลังอาบน้ำอยู่ ฉันเลยลุกขึ้นจากเตียง แล้วไปที่ตู้เสื้อผ้าเตรียมหยิบชุดของฉัน ระหว่างนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงมีคนมาเคาะประตูห้อง ฉันเลยเปิดประตูออกไปดู แต่พอเปิดประตูออกมา ก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ฉันก็ตกใจนิดหน่อย แต่ก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นเพราะฉันยังง่วงอยู่ เลยหูฝาดไปเอง และระหว่างนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ กำลังเดินไปห้องน้ำอีกห้องหนึ่งที่อยู่ที่ตรงสุดทางเดินของชั้นสอง ฉันเข้าใจว่านั่นน่าจะเป็นพ่อของฉันกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วจังหวะนั้น ฉันก็ดันปวดฉี่ขึ้นมาพอดี ฉันเลยเดินกลับมาที่ห้องน้ำในห้องนอนของฉัน แล้วเคาะประตูเรียกแม่และบอกว่า แม่แม่ หนูปวดฉี่ ขอหนูเข้าห้องน้ำแป๊บนึงก่อนได้ไหม พอดีพ่อเขาเข้าอยู่อีกห้องหนึ่ง สิ้นเสียงพูดของฉัน ฉันก็ได้ยินเสียงแม่พูดตอบกลับมาว่า ได้เลย ตอนนั้นฉันเริ่มแปลกใจมาก เพราะคำว่าได้เลย แม่ไม่เคยพูดคำนี้กับฉันแบบนี้มาก่อน ฉันเริ่มรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเริ่มจะไม่ปกติ ฉันเลยเดินออกจากห้อง แล้วคิดว่าจะไปหาคุณปู่ของฉันที่นอนอยู่ในห้องนอนเดียวกันกับพ่อ พอฉันเดินมาถึงห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ปรากฏว่าฉันยังได้ยินเสียงคุณปู่นอนกรนเสียงดังออกมาจากห้อง ฉันยิ่งแปลกใจมากว่าทำไมพ่อของฉันถึงปล่อยคุณปู่นอนต่อแบบนั้น และพอฉันเปิดประตูเข้ามา ฉันก็ต้องถึงกับช็อก เพราะในห้องนั้นมันไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียว และทันทีที่ฉันเปิดประตูเข้ามา เสียงกรนมันก็หายไปทันทีด้วย แล้วจังหวะเดียวกันนั้น เสียงอาบน้ำที่ดังอยู่ที่ห้องนอนของฉันเอง มันก็เงียบไปด้วยพร้อมกัน ฉันเลยรีบวิ่งหนีออกมาจากห้อง ลงมายันชั้นสอง แล้วฉันก็ต้องช็อกอีกรอบหนึ่ง เพราะฉันมาเจอกับทุกคนในครอบครัวของฉัน ทั้งพ่อ แม่ ปู่ พี่สาว กำลังนั่งกินอาหารเช้าอยู่ที่ชั้นล่าง แล้วจังหวะที่ฉันวิ่งลงมาข้างล่าง ทุกคนที่ทานอาหารอยู่ พวกเขาก็หันมาจ้องที่ฉัน และทำสีหน้าตกใจสุดขีดไม่ต่างจากฉัน ทุกอย่างมันสับสนไปหมด แล้วฉันก็เห็นนาฬิกาแขวนบนโต๊ะอาหาร มันบอกเวลาว่าตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้าแล้ว ฉันรีบถามทุกคนว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น พี่สาวของฉันรีบวิ่งมาหาฉันแล้วถามว่า เธอลงมาจากบันไดได้ไง เมื่อกี้เธอเพิ่งเดินไปเข้าห้องน้ำที่หลังบ้านไม่ใช่เหรอ พี่สาวฉันอธิบาย พร้อมกับชี้นิ้วไปทางหลังบ้าน แต่ไม่ทันที่ฉันจะพูดอะไร ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูที่ชั้นบน ด้วยสัญชาตญาณ ฉันเลยหันหลังกลับไปมองที่ขั้นบันไดอีกรอบ ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ฉันเห็นตัวฉันเองอีกคนหนึ่งกำลังเดินขึ้นบันได เธอคนนั้นใส่ชุดเดรสสีม่วง ซึ่งมันคือชุดเดียวกับที่ฉันจะใส่ไปในงานแต่ง ตอนนั้นฉันถึงกับตัวสั่น จนขยับเขยื้อนร่างกายไม่ไหวไปหลายนาที ฉันเห็นสีหน้าของพ่อกับปู่ของฉันที่ขาวซีดมากๆ แต่พวกเขาก็เดินมาหาฉัน และพยายามปลอบใจฉัน หลังจากพวกเราออกจากบ้านหลังนั้นมาแล้ว ฉันก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอให้กับทุกคนฟัง แล้วพี่สาวของฉันก็เล่าให้ฟังตอนหลังว่า ในคืนก่อนหน้านั้น ช่วงที่เธอกำลังนอนอยู่ เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงฉันลุกขึ้นมาจากเตียง เธอเลยถามว่าฉันจะไปไหน แต่ฉันก็ไม่ได้ตอบและเดินออกจากห้องไป แต่พอพี่สาวฉันหันหลังกลับมาที่เตียงนอน ก็ต้องตกใจมาก เพราะมาเห็นฉันที่ยังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง และพี่สาวของฉันก็กลัวมากๆ เลยไม่กล้าบอกใครในคืนนั้น หลายปีต่อมา ฉันก็มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมญาติของฉัน ตอนนี้เธอก็มีลูกชายคนหนึ่งที่อายุประมาณหกเดือนแล้ว ระหว่างที่เรากำลังพูดคุยเรื่องต่างๆในครอบครัว ฉันเลยนึกถึงวันที่ครอบครัวของเราเช่าบ้านอยู่ก่อนหน้าวันแต่งงาน ฉันเลยเล่าเรื่องนี้ให้ญาติของฉันฟัง พอเล่าจบ ญาติของฉันก็ถึงกับขนลุกซู่แล้วบอกว่า เธอก็โดนเหมือนกันเหรอเนี่ย ฉันถึงกับขนลุกเพียงแค่ได้ยินประโยคนั้น ญาติฉันเลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อปีก่อน เพื่อนของญาติฉันเคยมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ เขาเป็นคู่สามีภรรยา โดยตัวภรรยามาเล่าว่า มีอยู่เช้าวันหนึ่ง ตอนที่อยู่บ้านหลังนั้น ภรรยาเดินลงมาหาอะไรกินในห้องครัว แล้วก็เห็นสามีของเธอกำลังนั่งกินซีเรียลกับนมอยู่ ตัวสามีเลยทักทายเธอแล้วบอกว่า พอดีเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหยิบของที่ข้างบน คุณจะฝากให้ผมเอาอะไรไหม แต่ปรากฏว่าพอสามีเดินขึ้นไป เขาก็หายไปหลายนาทีมาก ไม่ยอมเดินลงมาสักที ตัวภรรยาด้วยความเป็นห่วง เธอเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปเช็ค แต่เธอก็ต้องถึงกับช็อก เพราะเห็นสามีของเธอยังนอนหลับสนิทอยู่ในห้องนอน และยังอยู่ในชุดนอนด้วย และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือสี่เรื่องเล่าจากประสบการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิตของแต่ละคน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีใครชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ หรือมีเรื่องน่ากลัวแบบนี้อยากจะเล่า ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนัก ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและปลอดภัยกันทุกคนครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ